อยากสแตกกะเฮดเอา ไปขึ้นมะพร้าวมาคั้นกะทิ
หอดว่าต่อ
เอาเนาะ
บอกกล้าขึ้นขยานคอยตก ตกลงมายิ่งแขวแกแซ่
แจ๊กเสียเจ้าคือบ่ลงสละอี
เอาตกลงมาไม่งี้เขาแกแซ่กับคน
มันบ่ขวาง ให้มันสัมผัสกันได้ไหมการร้องก่อน
ว่างไหนพ่อลุง
ตกลงมาคนเห็นอีปี
สมองมีแต่แนวเดียว
หืม
อีหยังเป็นอีปี
โอ้ แกอยากพูดต่อ ถามบ่บินไหม อืม
ฮะ
พูด ถามบ่บิน
อันเดียวกันที่อุ้มจ้า
บ่เหมือนผ่าน้อย หูจักตุยักตัว
เจ๊
ฮะ
เจ๊คะ
เอิ้นผู้ใดเจ
เอิ้นเจ้าหนละ
โอ้ มาเป็นตัวเทียบแสดงเขาว่าแม่นกระเทย
เป็นหยังสนะ
เจ๊เป็นเกย์ตัว เบิ่งสิบอกสุฟัง ระทึกขวัญคือหยังนี่
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำเงี้ยงไปเป็นคือไปทางคุณเงี้ยงไปใส่ขาวมากไปนึง
พี่รอ
กระเทยเถ่า มารอหากินใหม่อยู่นะ
เมื่อคืนคนกระตกใจค่ะ
ตกใจยัง
เปิดประตูพูดออกมาเหลียงเออเฮ้อ
ว้ายงู
กระเทยเท่า
หามเอ้ย
นี่มันเสียงไม่ดีกระดอกกระเดีย
ไม่ยัง
แก้วใบเดียวที่ซื้อหาตักน้ำกับบ่มี
เอาบ่มีบ่เห็นติ
ไม่เห็นแหละเนาะผู้ขาได้ยินว่าเขาขอบคุณมาถวายยานมาท่านก็เลยเฝ้ามาก่อนเนี่ย
อืม
เขาพูดอยู่ใส่
เอา ขอบคุณทั้งน้ำยาป้าน้ำยากะทินี่แหละเจ้าก็อยากได้ตี
โอ้ยเขาว่าสารพัด
ตีสี่ตีห้าอย่าบอกเข้ามาสารพัง
ไม่ยัง
เบเบบู
กำลังยองสนอไม่ออกมานี่คือดีแต่ปูสาดปูเชียต้อนรับสนอกว่า
กระเทยแก่มาแต่ผับปลาก็ดูถูกเพื่อนมาได้ด้วยเนาะ
สารมาเปรียบเนี่ย
สวัสดีค่ะคณะผับปลา
ป้าป้าใส่
นี่ดิ
เอาบ่แม่นบ่แม่นป้าป้า
กฐินที่สนะ
กะทิก็บ่เคยมีในความคิด
ไผ่
มาขอขอแหง
อีหยังก่อ
มาขอขอแหง
ออกจากศาสตร์กู ศาสตร์พื้นนี้เขาต้อนรับแต่ผับปลาเท่านั้นนะมาขอเข่าแห่งที่มานั่งศาสตร์บ้านเนี่ยจังไหนบ่เลิศบ่อะไรยะ
ห่วย มันแพงแต่แม่มันแท้ มันเรียนไปใส่กับไม่ถุงถิ่มนี่ ไม่ยังสิดอกหลวงพ่อ ผู้ขานี่เฝ้าฟังอย่างใด ยาสะพาน ไม่หยัง
มึงจะไปเนี่ย
ไม่เป็นหยัง
มันผิดน้องพ่อกู
ไม่ยังน้องพ่อเจ้า
อาบัต
มุกซัน
โอ้ยไก่แฮว่าโหแล้วไง บักเบียดบักเบียดบอกกูได้มุกเนี่ย
หัวมุกดอกเอาหัวมึงช็อตไปอีปอเอาปออีปอพนานิน
เฮ้ยเล่นกันนะมึง
ถ้าโทษกับโลกติดพันใบว่าเป็นหยังดอกเนี่ยใบก็ได้นี่
โอ้ย
ไม่เป็นหยัง ฮะ ฮะ
โอ้ยแย่งสิค่อยแข็ง
โอ้ยไล่สดอย่าเบาคอย เขาเอิ้นคอยแล้ว
ฟังเลยสั
แต่รับเม็ดวัดแตก
ตัดภาพตัดภาพ
หมดแยกแทรกว่าวันนี้ เรียกพี่
ที่จังไหน
ธุระข่อยที่มาบอกกับ